วันจันทร์ สอง มิถุนายนนะครับ ก็จะมาวางแผน เดย์เทรดทองคำนะครับผม ทองคำวันนี้ เขาเหมาก้อนนี้ครับ สามสามศูนย์ห้าจนถึง สามสามศูนย์เจ็ด เขาเหมาก้อนนี้มานะครับ ทำให้ตลาดมองว่ามันวางแผนว่าจะขึ้นนะครับ แล้วก็ระยะสั้น เขากล้าที่จะมาซื้อของแพงระยะสั้นตรงนี้ครับ สามสามสี่สี่จนถึง สามสามหกศูนย์ เขาเหมาก้อนนี้อีกก้อนหนึ่งครับผม ทำให้เราวางแผนที่จะเดย์เทรดเล่นบายนะครับ แต่ว่าการที่เราจะบายเราต้องบายสั้นๆครับ ก็คือ ผมการบายคือต้องบายระยะสั้นๆ อาจจะแต่อย่าหลุด สามสามสี่เก้า นะครับ ถ้าหลุด สามสามสี่เก้า นี่คือวันนี้จะไม่บายนะครับ ก็จะบายได้แถว สามสามห้าหนึ่ง คือให้มันหลุดมาถึง สามสามห้าศูนย์ หรือสาม แล้วก็ยืน สามสามห้าหนึ่ง ได้ ก็จะบายแล้วไปออก สามสามห้าหก ห้าเจ็ด เนี่ยครับ วางขั้นล้อสี่เหรียญนะครับ เอากำไรสี่เหรียญ สามสามห้าหนึ่ง ไปออก สามสามห้าหก ห้าเจ็ด นะครับผม คือให้ราคาไหลไปถึง สามสามห้าศูนย์ แต่อย่าหลุด สาม สามสามสี่เก้า นะครับ ถ้าหลุดนี้จบเลยนะครับ เราไม่เทรดนะครับ คือให้หลุด อาจจะหลุดไปได้ แต่ต้องยืนให้ได้ ยืนให้ได้ แล้วก็ยืน สามสามห้าหนึ่ง ให้ได้ แล้วก็เราก็จะบายนะครับ แล้วก็ออกจาก สามสามห้าหนึ่ง ไปออก สามสามห้าหก ครับผม แผนของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ